เกาะพะงันได้รับสมญานามว่า เพชรพะงัน ซึ่งเป็นการสะท้อนการแทนคุณค่าทางความหมายที่ประกอบเคียงคู่กับเกาะพะงันตลอดมา เช่น คุณค่าทางธรรมชาติ คุณค่าการดำรงชีวิตทางชุมชน และสิ่งสำคัญ คุณค่าทางประวัติศาสตร์ที่เกี่ยวเนื่องกับสถาบันพระมหากษัตริย์ไทยมาอย่างยาวนาน ห้วงเวลาประวัติศาสตร์ของการเสด็จประพาสพระมหากษัตริย์ไทย รัชกาลที่ 5 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว หรือที่ประสบนิกรราษฎรชาวไทยเรียกท่านว่า พระพุทธเจ้าหลวง พระองค์ทรงเป็นกษัตริย์ที่เสด็จประพาสทั่วแคว้นแดนสยาม และได้เสด็จประพาสที่เกาะพะงันทั้งหมดอย่างน้อย 14 ครั้ง ตามหลักฐานที่ปรากฏ นับว่าเป็นสถานที่ที่พระองค์เสด็จบ่อยครั้งมากที่สุดภายในประเทศ แสดงถึงการทรงโปรดเป็นการส่วนพระองค์ สำหรับสถานที่เกาะพะงันเพื่อการพักผ่อนพระวรกายและเยี่ยมเยือนพสกนิกรราษฎรของพระองค์ ในปีพุทธศักราช 2431 ถึง 2452 นับเป็นเกียรติประวัตินำมาซึ่งความภาคภูมิใจอันสูงส่งของพสกนิกรราษฎรพื้นที่เกาะพะงัน รวมทั้งสถานที่บนพื้นที่เกาะพะงันได้รับพระราชทานนามจากรัชกาลที่ 5 พระพุทธเจ้าหลวงของปวงประสบนิกรราษฎรของพระองค์ โดยการเสด็จประพาสเมืองสงขลาในปีพุทธศักราช 2431 ได้แวะพักพระวรกายที่เกาะพะงันเป็นครั้งแรกในวันศุกร์ที่ 31 สิงหาคม ครั้งกระนั้นพระองค์เสด็จประพาสธารน้ำตกภายในบนเกาะพะงัน และหลังจากนั้นในทุกๆครั้ง พระองค์จะเสด็จมาเยือนน้ำตกแห่งนี้ รวมทั้งได้พระราชทานนามว่าน้ำตกธารเสด็จ โดยจารึกพระปรมาภิไธยย่อ ในจดหมายเหตุรายวันของสมเด็จพระบรมราชปิตุลาธิบดี เจ้าฟ้าวชิรุณหิศ ความตอนหนึ่งเกี่ยวกับเกาะพะงันว่า ณ วันศุกร์ที่ 31 สิงหาคม พุทธศักราช 2431 เราตื่นนอน กินข้าวแล้ว เรือจอดที่เกาะพะงัน ได้ตามเสด็จขึ้นเกาะพะงัน สนุกเล่นน้ำตามลำธาร ทูลกระหม่อมเสด็จขึ้นไปทรงจารึกแผ่นศิลา มีต้นมะพร้าวปลูกมากตั้งพัน มีปะการังขึ้นเป็นคันตามหาด ดูงามมาก ปีต่อมา พุทธศักราช 2432 พระองค์เสด็จประพาสแหลมมลายู ทรงบันทึกเป็นพระราชหัตถเลขาเกี่ยวข้องกับเกาะพะงัน ตลอดรัชสมัยของพระองค์ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ล้นเกล้า รัชกาลที่ 5 พระองค์ทรงมีความผูกพันร่วมกับสถานที่และพสกนิกรชาวเกาะพะงันอย่างยาวนานและสืบเนื่อง ซึ่งแสดงถึงการที่พระองค์ทรงห่วงพสกนิกรราษฎรของพระองค์ตลอดมา ความสืบเนื่องทางประวัติศาสตร์ พระยุคลบาทเสด็จประพาสของพระมหากษัตริย์ไทยกับความผูกพันบนพื้นที่เกาะพะงัน เมื่อถึงรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 หรือที่ชาวไทยเรียกขานตามพระปรีชาสามารถของพระองค์ว่า พระมหาธีรราชเจ้า พระองค์ทรงเสด็จประพาสเกาะพะงันวันที่ 29 สิงหาคม และทรงถ่ายรูปกำลังสรงน้ำที่เกาะพะงัน พร้อมกับผู้ที่ตามเสด็จณที่ธารเสด็จ รวมทั้งพระองค์ทรงถ่ายรูปกับผู้ที่ตามเสด็จณที่จารึกพระบรมนามาภิไธย จปร.ที่เกาะพะงัน เกาะพะงันยังได้รับการบันทึกวิดีโอเป็นครั้งแรกจากภาพยนตร์เงียบที่ถ่ายโดยฝีพระหัตถ์ของพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 7 หรือพระประชาธิปก พระองค์ทรงเป็นผู้อำนวยการสร้าง แต่งเรื่อง และกำกับการแสดงด้วยพระองค์เอง โดยมีชื่อภาพยนตร์ว่า แหวนวิเศษ โดยใช้ฉากการแสดงทั้งหมดคือเกาะพะงัน นับว่าเป็นภาพยนตร์เงียบจากกลุ่มภาพยนตร์ทรงถ่ายทั้งหมดที่สมบูรณ์ที่สุดของประเทศไทย และหอภาพยนตร์ประกาศขึ้นทะเบียนให้เป็นมรดกภาพยนตร์ของชาติ แม้ระยะเวลาผันผ่านจากสภาพทางการเมือง เศรษฐกิจ สังคม และวัฒนธรรม นำมาสู่การเปลี่ยนแปลงหลายสิ่งหลายอย่างภายในประเทศ สิ่งหนึ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนแปลงคือน้ำพระทัยของพระมหากษัตริย์ไทยที่มีต่อพสกนิกรราษฎรของพระองค์ เมื่อวันที่ 22 เมษายน พุทธศักราช 2505 พระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่ 9 พระองค์ทรงเสด็จพร้อมด้วยพระบรมวงศานุวงศ์ ณ เกาะพะงัน
เสด็จประทับเรือพระที่นั่งจันทระ เสด็จไปทอดพระเนตรภูมิประเทศบริเวณอ่าวไทย และทรงเยี่ยมราษฎรเกาะพะงันและเกาะสมุย สมเด็จพระราชชนนีและทูลกระหม่อมฟ้าชายทอดพระเนตรเครื่องเรดาร์ประจำเรือจันทระ เรือพระที่นั่งถึงเกาะพะงันเช้าวันรุ่งขึ้น ประชาชนเกาะพะงันและที่อยู่ใกล้เคียงพากันมารับเสด็จเป็นจำนวนมาก หลายคนมานอนค้างรอรับเสด็จก่อนเสด็จถึง และมาจองที่นั่งกันแต่พระอาทิตย์ยังไม่ขึ้น บ้างก็เตรียมของพื้นเมืองและผลไม้ต่างๆทูลเกล้าถวาย เสด็จขึ้นทรงเยี่ยมราษฎรเวลาประมาณ 9 นาฬิกา
ข้าพระพุทธเจ้า นายพิพิธ รัตนรักษ์ สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขต2 จังหวัดสุราษฎร์ธานี พรรครวมไทยสร้างชาติ พร้อมด้วยทีมงาน จัดทำสารคดีสั้นเรื่อง ย้อนรำลึกพระยุคลบาท ปกเกล้าชาวพะงัน เพื่อแสดงถึงเจตนารมณ์ในการสืบสาน ธำรงไว้ซึ่งประวัติศาสตร์สถาบันพระมหากษัตริย์ไทย อันมีความสัมพันธ์ยาวนานร่วมกับพื้นที่เกาะพะงัน นำมาซึ่งเกียรติภูมิของพี่น้องประชาชนชาวเกาะพะงัน ความภาคภูมิใจที่เกิดใต้ร่มพระเศวตฉัตร พระบารมีปกเกล้าปกกระหม่อม สุดท้ายนี้ หากเกิดข้อผิดพลาดประการใด ด้านข้อมูล หรือข้อบกพร่องอื่นๆ ในสารคดีสั้น ข้าพระพุทธเจ้าและทีมงานขอน้อมรับไว้ และจะนำมาปรับปรุง เพื่อให้เกิดการพัฒนาทางประวัติศาสตร์ทางชุมชนของพี่น้องชาวเกาะพะงันสืบไป